สังเกตไหมว่าพอเราฟังธรรมะไปพิจารณาตามไป ก็กลับมาตรงที่ว่าต้องลงมือปฏิบัติ ต้องอาศัยปัญญาเข้าไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริง เพื่อที่จะทำให้เราละในสิ่งที่เราควรละ ปล่อยในสิ่งที่ควรปล่อยวางในสิ่งที่ควรวางได้ พวกเราก็อย่าไปมัวแต่นั่งคิดวิเคราะห์มากเกินไป เพราะมันยังไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้ ตราบใดที่เรายังไม่เห็นด้วยปัญญา ตราบใดที่เรายังไม่เข้าถึงสิ่งนั้นได้อย่างแท้จริง นั่นก็เท่ากับว่าเราเพียงแค่คิดเอา หรือคาดเอาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพื่อที่เราจะได้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ถ้าใครเคยศึกษาพระสูตร พระผู้มีพระภาคของเราก็จะมีกล่าวอยู่ในบางที่ว่าธรรมะที่พระองค์แสดงเนี่ยไม่อาจเข้าใจได้เพียงเพราะอาศัยการคิด หรือในสำนวนที่บอกว่าไม่อาจหยั่งลงได้ด้วยความตริตรึก แค่คิดนึกอย่างเดียวมันไม่อาจเข้าใจได้หรอก พระผู้มีพระภาคจึงไม่ให้เราเอาเวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาเล่าเรียน ไม่ให้เอาเวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดตริตรึกไปในธรรม ไม่ได้ให้เอาเวลาส่วนใหญ่ไปกับการ สวดหรือสาธยายธรรม ให้เราเอาเวลาไป ทำจิตใจให้สงบ เอาไปให้กับการหลีกเร้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราหลีกเร้นหรือเรามีจิตเป็นสมาธิ สิ่งทั้งปวงจะปรากฏแก่เราตามที่เป็นจริง เราจะรู้ในสิ่งที่ควรรู้ตามที่เป็นจริง